สวัสดีตอนเช้าครับ สวัสดีตอนเช้าครับ ตื่นหรือยัง โตเกียวตื่นแล้ว เดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำกันนะ โอเคไหม ทำไมตีพุงบัดนี้ ทำไมตีพุงน้อยๆนี่ สวัสดีครับผมตอนเช้า 9 โมงเช้าพ่อสิอาบน้ำให้ได้บาดนี้ 9 โมงเช้าพ่อสิอาบน้ำให้ได้บาดนี้ อย่าโชว์ อย่าโชว์หลาย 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 เนี่ย จะดื้อหน่อยนี่ จะดื้อหน่อยนี่ อาจิ๋ว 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 อาจิ๋วเพื่อเต็มละ สภาพคุณพ่อ เดี๋ยวมื้อนี้พ่อจะไปตัดผมเนี่ย วันนี้พ่อจะไปตัดผมเนี่ย วันนี้นะ วันนี้พ่อจะไปตัดผมเนี่ย จิ๋ว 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 FC มายัง FC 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 ลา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  ลาลา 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 ลา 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 อุ้ย ผู้ชาย ผู้ชายปะโป๊ะ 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 คือจัง จัง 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 จึง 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 เฮ้ย เฮ้ย อะจึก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 ะ คือรอนะบัดเนาะ คือรอเราเอาอากาศใช่ปะ เดี๋ยวเราจะไปสระผมกันแล้วจ้า เดี๋ยวรอตรงนี้แป๊บนึง พ่อไปเอาผ้ามาปูให้ก่อน ผ้าเช็ดตัวน้องเกียวอยู่ซอย โอ้ย น้ำเบิดแล้ว เราจะมาฉากหัวกันก่อนนะปิดหูกันก่อนนะ โอเคป้าหัวเป็นไงแบบนี้ หัวเป็นไงแบบนี้โอ้ย หัวเป็นไงแบบนี้โอ้ย มาทำไมใหญ่จังเลยฉากผมก่อนนะครับ ไอ้เกี่ยวฉากผมก่อน ฉากผม FC ดูก่อนนะ หัวจะได้หอมหอม ยังหรอลูก หัวจะได้หอมหอมน้ำเสาลูก คืออยู่ดีใช่ป่ะ คืออยู่ดีใช่ป่ะเจ้า เป็นไง คืออยู่ดีใช่ป่ะ อยู่นี่ FC อยู่นี่ FC นี่ นอนดิทำอย่างนี้ก็ได้ เปียกหมดแล้ว เปียกหมดแล้ว เปียกหมดแล้วเปียกหมดแล้ว เปียกหมดแล้วเปียกหมดแล้วอย่าดีค้างนะสนุก เปียกหมดแล้วเปียกหมดแล้ว เปียกหมดแล้วเปียกหมดแล้วโอ้ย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  เปียกหมดแล้วเปียกหมดแล้ว ทาแป้งทาแป้งทาแป้ง มาทาแป้งดีกว่า หันหน้าไปทางนู้นหันหน้าไปทางนู้นเช็ดเธอลงกัน เอียงข้างก่อนเอียงข้างก่อนไปนึงครับปุ๊บเอียงข้างนิดนึงนู่นนู่น FC นู่นน่ะ FC คุณน่ะ FC คุณน่ะคุณน่ะคุณน่ะ FC คุณน่ะ หันไปพุ่น ทาแป้งก่อน ขึ้นลาน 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 ขึ้นลานลานี่ ใส่ชุดไหนดีนะเรา ใส่ชุดไหนดีนะเรา ใส่ชุดไหนดีนะเราจริงจริง จริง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  จริงจริงจริง ใส่ชุดนี้ดีกว่า งามถอดทรงถอดหน้าประมาณ จึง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  ใส่เสื้อก่อนครับ เรามาใส่เสื้อก่อนนะครับ พี่น้องชาวโลก พี่น้องชาวโลกเรามาใส่เสื้อก่อนนะครับ เรามาใส่เสื้อก่อนนะครับผม ชุดขึ้นมาคือเหรอวะ ชุดขึ้นมารอเหรอวะ ชุดขึ้นมารอเหรอวะ ชุดขึ้นมารอเหลาแท้ ชุดขึ้นมารอคือดาราแท้ เหมือนดาราแท้ ชุดเจ้านะ ใส่กระดุมเสร็จแล้ว เรียบร้อยผมหล่อไหมครับผมเรียบร้อยแล้วครับ ผมเรียบร้อยแล้ว ผมสุดๆเลยผมหล่อสุดๆเลย ผมเด้งสุดๆเลยดูสิ ดูสิดูสิ เด้งสุดๆเลย วันนี้ผมมาในชุดอะไรนะชุดเยี่ยมเหรอ ชุดเยี่ยมตี ผมมาในชุดเยี่ยมตี ชุดเยี่ยมชุดกินเขาอิ่มชุดเยี่ยม ชุดกินเขาอิ่มชุดเยี่ยมชุดเยี่ยมชุดเยี่ยม ชุดเยี่ยมชุดเยี่ยมชุดเยี่ยม สุดยอดไปเลยเนี่ยนี่ฮัลโหลฮัลโหล ผมอาบน้ำเสร็จแล้วครับ FC สวัสดีตอนเช้าดูชุดผมสิผมใส่ชุดเยี่ยมนะชุดเยี่ยมแปลว่าชุดอะไรแปลว่าชุดกินหลายๆมันละเยี่ยมใช่ไหม <laughs> ป๊าดชุดแม่ ชุดแม่ชุดคือพระเอกวันนี้ 1 2 3ปึ๊ก กระติ๊ก กะ กระตา กระตากระตา กะจ๊ะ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  อะกะจ๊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 ะ อะจ๊ะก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 ะจ๊ะ อย่าเอามือชี้ อะจ๊ะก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 ะจ๊ะ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ โอ้โห โอเคครับ ใครมา ใครมา เครียดด่าจังจังใช้ใครมา